เธอช่างใส่ร้ายคนอื่นเก่งจริงๆเลยนะ อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะทำเหมือนที่ตัวเองทำสิ ถ้าอย่างนั้นคนโง่อย่างเธอจะสอบคะแนน ได้คะแนนเพิ่มขึ้นในเวลาอันสั้นได้ยังไง หลินซินซิน กล้าทำต้องกล้ารับสิ หุบปากเถอะ ฉันไม่อยากถูกคนแบบนี้สั่งสอน คงร้อนตัวสินะ แน่จริงก็เอาหลักฐานออกมาสิ ที่เจียงเสียพูดก็มีเหตุผลนะ หลินซินซินสอบได้อันดับท้ายของโรงเรียน ทำไมอยู่ๆถึงกลายเป็นอันดับหนึ่งได้ หรือเขาจะทุจริตจริงๆอย่างนั้นเหรอ จริงๆนะคะ <coughs> โอ้ my god คนแบบนี้ต้องโดนไล่ออก ไม่อย่างนั้น คนอื่นจะเอาเป็นแบบอย่างแล้ว คนซื่อสัตย์แบบพวกเราจะทำยังไง ใช่ใช่ หลินซินซินต่อให้มันเป็นคะแนนสอบจริงของเธอแล้วยังไง เพราะไม่มีคนเชื่อเธออยู่ดี ลำพังแค่คำพูดต่อๆกันของพวกเขา ก็ทำให้เธอพ่ายแพ้อย่างราบคาบ โดยที่ฉันไม่ต้องทำอะไร คิดจะสู้กับฉันเหรอ เธอยังอ่อนเกินไป ใครบอกว่าหลินซินซินได้อันดับหนึ่งเพราะทุจริต รังแกน้องสาวของฉันเจียงเสวีย เธอคิดอยากจะเป็นศัตรูกับตระกูลเหยียนเหรอ รุ่นพี่เหยียน บ้าที่สุด เย่เหยียนเฉียนโผล่มาได้ยังไง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขายอมรับว่าหลินซินซินเป็นลูกสาวตระกูลเยี่ยนแล้วเหรอ ปังปังปัง ในที่สุด เยี่ยนเหยียนก็ยอมรับฐานะของนางเอกแล้ว ขอแสดงความยินดีกับนายท่านที่ได้รับการยอมรับจากพ่อแม่ตระกูลเหยียน ภารกิจหลักสำเร็จไป1 ใน 2แล้วขอรับ ปัดปัด ผลตรวจ DNA ออกมาแล้วเหรอ ตระกูลเหยียนทำงานเร็วจริงๆ พอได้ยินว่าที่นี่เกิดเรื่องก็รีบมาทันที ไม่ต้องกลัว ฉันมีวิธีทวงคืนความเป็นธรรมให้เธอเอง เจ้าหมู อยู่ๆเขาก็มาเอาอกเอาใจข้า ต้องการอะไรหรือเปล่า <coughs> นายท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องรู้ ท่านจำเป็นต้องรู้เอาไว้ว่าในโลกมนุษย์มีความสัมพันธ์อย่างหนึ่งที่เรียกว่าญาติ เห็นได้ชัดว่าเย่นเหยียนเห็นท่านเป็นน้องสาวแท้ๆแล้ว เลยปกป้องนะขอรับ แต่ข้าไม่ต้องการคนปกป้อง เอาเถอะขอรับ ฉันเอากล้องวงจรปิดในสนามสอบทั้งหมดที่ซินซินเข้าสอบมาด้วย ในกล้องวงจรปิดเห็นได้ชัดว่าหลินซินซินไม่ได้ทุจริตอย่างที่ได้คิดเอาไว้ เจียงเสียหลักฐานพวกนี้มากพอที่จะทำเงื่อนไขข้อสงสัย ที่เธอมีต่อน้องสาวของฉันได้หรือยัง ฉันทำไมเหรอ ฉันจำได้ว่าไม่นานนี้เธอถูกจับได้ว่าทุจริตการสอบแต่อาจารย์เห็นว่าเธอ ทำความผิดครั้งแรกจึงไม่ลงโทษ ถ้าเธอบังเอิญลืม ไปแล้ว ฉันจะช่วยเธอรื้อฟื้นความจำให้ ขอคิดก่อนนะดูเหมือนว่าการ สอบของเธอในครั้งนั้นจะอยู่ในสลิปไลท์นะ ไม่ ไม่ เจียงเสียจะกลัวอะไรขนาดนี้ หรือว่าเขาจะทุจริตข้อสอบจริงๆ ต้องใช่แน่ๆรุ่นพี่เยี่ยนเป็นอัจฉริยะอันดับหนึ่งเชียวนะ เขาพูดไม่ผิดแน่ ทุจริตการสอบด่าคนใส่ร้ายคนอื่น ใช่เจียงเสียคนเดียวกับที่เป็นเทพธิดาอัจฉริยะที่ฉันรู้จักไหม ทำไมเขากลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ เทพธิดาอะไรกัน เขาต้องเสแสร้งแกล้งทำแน่ๆ ตอนนี้ก็เหมือนกับตัวตลกเลย ตลกจริงๆ ไม่ ไม่ได้นะ ถ้าคลิปนั้นถูกปล่อยออกมา ภาพลักษณ์เทพธิดาสาวสวยของฉันจะต้องพังทลายอย่างแน่ๆ พวกเขาต้องการหัวเราะและรังแกฉัน ความฝันที่จะ ได้เข้าสู่สังคมสูงชั้นสูง จะต้องจบเห่แน่ๆ ไม่ ว้าย หลีกไป พวก เจียงเสียเธอบ้าไปแล้วเหรอ ก็เพราะนิสัยแบบนี้ถึงได้แพ้ให้กับหลินซินซิน สภาพจิตใจของเขาแย่จริงๆ ฮ่าหลังเกิดเรื่องในวันนี้ขึ้น เจียงเสียคงไม่มีหน้าอยู่ในสังคมอีกต่อไป ต่อให้มีภาพจิตใจที่ดียังไงก็รับไม่ไหว แต่ว่านายท่านสุดยอดมากจริงๆนะขอรับ นายมีอะไรหรือเปล่า ไปหาที่เงียบๆคุยกันเถอะ ดังนั้นนายอยากจะบอกว่า เรื่องที่ฉันบอกเจียงเสียเธอเองก็ได้ยินไปแล้วผลตรวจ DNA ออกมาแล้ว เธอเป็นลูกของตระกูลเหยียนจริงๆ เธอจะกลับบ้านเมื่อไหร่ ฉันเคยบอกไปแล้วว่าจะไม่กลับเข้าไปในตระกูลเยี่ยน ทำไมตระกูลเยี่ยนมีทรัพย์สมบัติมากมาย เธอในฐานะลูกสาว ตระกูลเยี่ยน ถ้าอยากได้อะไรพวกเขาก็จะหามาให้ได้ทุกอย่าง ถ้าเธอชอบการเรียน กลับบ้านเยี่ยนแล้วฉันจะช่วยเธอติวให้ ได้ยินว่านายกับสวี่เสียนหยางเคยเป็นเพื่อนรักกัน แต่พอเข้ามหาวิทยาลัยก็เริ่มห่างเหินกันไป ทำไมความสัมพันธ์ของพวกนายถึงเปลี่ยนไปล่ะ ว้าว นายท่าน นี่ท่านกำลังช่วยคลี่คลายปัญหาระหว่างวายร้ายกับตระกูลเยี่ยนเหรอ ที่วายร้ายกลายเป็นคนเลว ความขัดแย้งระหว่างตระกูลสวี่และตระกูลเยี่ยนก็เป็นสาเหตุส่วนหนึ่ง การล่วงรู้ถึงการแก้ปัญหาที่ทำให้ทั้งสองตระกูลบาดหมางกัน อาจจะเป็นผลดีต่อภารกิจที่ซ่อนอยู่ได้ รู้แล้วยังไม่หุบปากอีก เอ้ย ฮ่า รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมเรียกฉันว่าพี่ เพราะหรือว่าสวี่เสียนหยางเหรอ ตอบคำถามของฉันด้วย เพราะในท้ายที่สุดตระกูลเยี่ยนเลือกที่จะยืนอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับตระกูลสวี่ ตอนนี้เธออาจจะยังไม่เข้าใจ แต่ผลประโยชน์ของตระกูลก็เป็นแบบนี้ ตระกูลเยี่ยนกับตระกูลสวี่เป็นตระกูลใหญ่ทางการตลาดมาควบคู่กันหลายปีมานี้ตระกูลเย่ยิ่งใหญ่ขึ้นอย่างต่อเนื่อง และผลประโยชน์ก็เพิ่มมากขึ้น ไม่มีทางที่จะมีชื่อควบคุมกับตระกูลสวี่ได้ตลอดไป และทายาทที่ต้องรับช่วงต่อธุรกิจของตระกูลสวี่ต่อคนต่อไปก็คือสวี่เสียนหยาง แต่หลังจากที่เขาเข้าม.ปลายก็เริ่มกลายเป็นเพย์บอย แล้วไหนจะนิสัยที่ไร้เดียงสาของเขา ต่อไปเขาต้องรับภาระที่หนักอึ้งของตระกูลสวี่ไม่ได้แน่ๆ ฉันคิดมาตลอดเลยว่าจะค่อยๆทำตัวเหินห่างกับเขาคงจะดีกว่ารอให้บาดหมางกันจนมองหน้าไม่ติดภายหลัง ในเมื่อเขาทำไม่ได้ฉันต้องนำพาตระกูลสวี่ลุยหน้าต่อเพียงลำพัง ที่แท้ก็เพื่อสาเหตุที่ทำให้พวกเขาห่างเหินกันอย่างนั้นเหรอ นายคิดจะทำให้ตระกูลสวี่อยู่ใต้อำนาจตระกูลเหยียนเหรอ มองไม่ออกเลยนะว่านายจะเป็นคนทะเยอทะยาน ฉันรู้ว่าเธอสนิทกับสวี่เสียนหยางมาก ส่วนฉันอาจจะทำให้เธอรู้สึกไม่พอใจ แต่มันเป็นเรื่องจริง ไม่ว่าเธอจะเป็นอะไรกับเขา แต่ตระกูลเยี่ยนก็ยังเป็นที่พักพิงของเธอเสมอ พ่อกับแม่คิดถึงเธอมากนะ พวกเขารอวันที่เธอจะกลับบ้านมาโดยตลอด ฉันกลับไปบ้านเย่ก็ได้ แต่นายต้องรับปากฉันเรื่องนึง เรื่องอะไร นับจากนี้ไปนายห้ามทำอะไรตระกูลสวี่เด็ดขาด ซินซิน ถ้านายรับปากฉันก็จะกลับบ้านเย่ได้ตลอดเวลา ไม่งั้นก็ไม่มีอะไรจะต้องมาคุยกันอีก เออฮะ คืนวันพรุ่งนี้ เธอเตรียมตัวให้พร้อม คืนวันพรุ่งนี้ฉันจะให้พ่อบ้านไปรับเธอที่หน้าหอ ที่หน้ามหาวิทยาลัย เงื่อนไขของเธอฉันรับปาก ตกลง วันรุ่งขึ้น เออเพลง โอ้ยขวา หน้าตาก็เงินงันกับคิดจะมาอ่อยผู้ชายในมหาวิทยาลัยหน้าไม่อาย วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอแทนสภานักเรียนเอง เอ้ย ฉันก็แค่โดนมือของผู้ชายเท่านั้นไม่ได้อ่อย ที่อย่างที่เธอว่าสักหน่อย ตอแหลหรือพลึกเออ เธอหมายความว่าฉันโกหกงั้นเหรอ ตุบ โอ้ยเจ็บ เพีย อ้า เธอแต่งตัวไม่เรียบร้อย เธอย้อมสีผม พวก ในเมื่อทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ เอีย เอ๊ะ มีคนมา ช่วยพวกเราด้วย ฮะ ฮะ เธอเองเหรอ หลินซินซิน สภานักเรียนตั้งข้อสงสัยว่าเธอประพฤติตัวไม่เหมาะสมจึงมีเรื่อง อยากจะถามเธอสักหน่อย เธอกับสวี่เซียนหยางสนิทกันมาก ความสัมพันธ์ตอนนี้เป็นยังไงเหรอ ฉันได้ยินว่าบ้านเขารวยมากเลย พวกเธอสองคนเคยมีอะไรกันแล้วใช่ไหม ค่อยๆยื่นมือออกมา พุ ตัวปลิว อ้า พัง เกิดอะไรขึ้น หลินซินซิน เธอทำอะไรกับฉัน คิดจะทำร้ายฉันงั้นเหรอ สมองเธอมีปัญหาหรือเปล่า โอ้ยนายท่าน ท่านจะแข็งแกร่งเกินไปต่างหากแล้วขอรับ ขอบคุณนะหลินซินซิน ถ้าไม่ได้เธอช่วย พวกเราก็ไม่รู้จะต้องทนถูกเจียงเสวียรังแกไปอีกนานแค่ไหน ใช่ ฉันไปด้วย ช่วงนี้เขาหาเรื่องตบตีพวกเราบ่อยๆ โรคจิตสุดๆ วันนี้ฉันจะไปบอกอาจารย์แนะแนว ทุกคนจะได้รู้ว่าเขาร้ายกาจแค่ไหน ไอ้พวกหมาหมู่ ฉันเป็นคนของสภานักเรียน พวกเธอกล้าทำร้ายฉันงั้นเหรอ อีกเดี๋ยวก็ไม่ใช่แล้ว เธอหมายความว่าอย่างไง เกิดอะไรขึ้นน่ะ ผู้หญิงกลุ่มนี้ทะเลาะกันเหรอ เธอดูบนตัวพวกเขาสิ มีรอยแผลด้วย โอ้ จัดหนักเลยเหรอ ถอยไป เกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอ อาจารย์แนะแนว ถ้าพวกเธอกล้าพูดฉันเอาพวกเธอตายแน่ ถ้าเจียงเสียเล่นงานพวกเราถึงตายขึ้นมาจริงๆจะทำยังไง เขาโหดเหี้ยมมากขนาดต้องทำแบบนี้จริงๆนะหรอ พวกเราต้องยอมถูกเขารังแกต่อไปงั้นเหรอ พระเจ้า ทำไมชีวิตในมหาวิทยาลัยถึงได้น่ากลัวแบบนี้ ไปเถอะ เขาไม่มีโอกาสหาเรื่องพวกเธออีกแล้วล่ะ อ่ะ ไป ฉันไป รู้สึกสบายใจขึ้นมาทันที จะเจอฉันด้วย อาจารย์ที่ปรึกษาคะ พวกเราขอร้องเรียนเจียงเสวียค่ะ เขาอ้างความเป็นสภานักเรียนข่มเหงเพื่อนนักเรียน และตบตีพวกเราค่ะ อาจารย์ดูสิคะ ผู้หญิงโหดเหี้ยมคนนี้เลือกส่วนที่ไม่มีคนเห็นทำร้ายพวกเรา เขาเชี่ยวชาญมาก แสดงว่าต้องทำเป็นประจำอย่างแน่นอน อ่ะ อาจารย์คะ หนูก็แค่มาคุยกับพวกเขาตามหน้าที่ของสภานักเรียน ไม่ได้ทำอย่างที่พวกเขาว่าสักหน่อยนะเจ้าค่ะนะคะ นะหนูเป็นสภานักเรียนนะคะปกติมีผลการเรียนยอดเยี่ยม อาจารย์ก็น่าจะทราบดี หนูจะทำเรื่องแบบนี้ไปทำไม ข่มเหงเพื่อนนักเรียนกับเรียนได้ผลการเรียนดีนั้นมันคนละเรื่องกันเลย เจียงเสีย เธอบอกว่าไม่ได้ทำร้ายพวกเขา แล้วเธอจะอธิบายเรื่องแผลบนตัวพวกเขาอย่างไง ว่าพวกเขามีแผลเกี่ยวอะไรกับหนูล่ะคะ พวกเขาอาจจะถูกคนอื่นทำร้ายก็ได้ อาจารย์คะ เมื่อกี้หลินซินซินก็อยู่ด้วย เขายังตบหนูด้วยหนึ่งที ต้องเป็นฝีมือเขาแน่แน่อ๋อ พวกนั้นอาจารย์ถูกหลินซินซินข่มขู่ก็ได้ค่ะอ๋อ คนที่ชอบข่มเหงเพื่อนนักเรียนอย่างเขาก็ทำทุกอย่างอยู่แล้ว ในห้องน้ำไม่มีกล้องวงจรปิดจนความผิดให้หลินซินซินก็สิ้นเรื่อง ไอ้พวกกระจอก กล้าฟ้องอาจารย์จริงๆ คอยดูเถอะ ฉันจะเอาพวกแกให้ตายแน่ นี่เธอกล้ามากนะ ใส่ความฉันด้วย ดูเหมือนว่าเจียงเสวียจะยังถูกสั่งสอนไม่มากพอ ที่รักเป็นอะไรหรือเปล่า เธอชื่ออะไรเสวียเสวียใช่ไหม เฉียนเสวียนใช่ไหม กล้ามีเรื่องกับที่รักของฉัน เธอได้เดือดร้อนสมใจแน่ โอ้ เธอนี่เองเหรอ ที่รังแกพี่สะใภ้ของพวกเรา หน้าตาก็ดี แต่เสียดายโถเอ้ย ต่อให้เธอเป็นผู้หญิงของพวกเราก็ไม่ปราณีหรอกนะ นายมาได้ยังไง ฉันได้ยินว่าเธอมีเรื่องที่ห้องน้ำก็เลยรีบวิ่งมาดู ที่รักไม่ต้องกลัวนะ มีฉันอยู่ทั้งคน จะยอมให้ใครหน้าไหนมารังแกเธอได้ยังไง ข้ากำลังจะลงมืออยู่แล้วเชียว แต่เจ้าก็โผล่มาอย่างแย่งซีน นายท่านวายร้ายทำไปเพราะเป็นห่วงท่านนะ ขวาง เอา เอ้ย พวกผู้ชายออกไปเดี๋ยวนี้นะ นี่มันห้องน้ำผู้หญิงนะ มีสิทธิ์อะไร หลินซินซินสู้ฉันไม่ได้สักอย่าง แต่ทำไมถึงได้มีผู้ชายมากมายคอยปกป้องนาง อาจารย์คะ อาจารย์ดูสิคะ สวิเซียนหยางขึ้นชื่อเรื่องความเกเร ชอบรังแกเพื่อนๆนักเรียนอยู่บ่อยๆ เขามาปกป้องหลินซินซินแบบนี้แสดงว่าหลินซินซินต้อง สั่งให้สวิเซียนหยางข่มขู่นักเรียนหญิงพวกนั้นแน่ๆ พวกเขาก็เลยไม่กล้าบอกว่าเป็นฝีมือของหลินซินซิน ไม่ใช่นะคะ เจียงเสียเป็นคนทำร้ายพวกเราจริงๆนะคะท่านอาจารย์ หลินซินซิน เป็นคนดีที่มาช่วยพวกเราไว้ต่างหาก เธอร้ายกาจมากจริงๆ พูดดีใส่ตัวโยนความชั่วให้คนอื่น นี่ หุบปากนะ โอ้ มนุษย์เก่งแต่ปาก หน้าตาก็งั้นๆ กลับคิดจะอ่อยผู้ชายในมหาวิทยาลัย น่าไม่อาย เอ๊ะ วันนี้ฉันจะสั่งสอนเธอแทนสภานักเรียนเอง ฉันก็แค่ โดนมือของผู้ชายเท่านั้นไม่ได้อ่อยอย่างที่เธอว่าสักหน่อย ในเมื่อทำผิดก็ต้องถูกลงโทษ พระเจ้า เจียงเสวียจริงๆด้วย พฤติกรรมแบบนี้เป็นพวกซาดิสชัดๆ เขาน่ากลัวจริงๆ หน้าตาก็ดีแต่โหดเหี้ยมมาก พวกเป็นพวกโรคจิตหรือเปล่า เขาป่วยหรือเปล่านะ หมดกัน พังหมดสภาพ ภาพลักษณ์หญิงแสนดีของฉันที่สร้างมาพังทลายหมดแล้ว ไม่ ไม่ ฉันยอมไม่ได้ จะแพ้แบบนี้ไม่ได้ เธอมีหลักฐานแล้วยังไง ฉันเป็นสภานักเรียน ไม่ว่าใครก็ลงโทษฉันไม่ได้ เพลง ก็แค่สภานักเรียน คิดเหรอว่าตัวเองเป็นใครอะฮะ ฮ่า ข้าเคยเป็นถึงผู้อาวุโสอันดับหนึ่งแห่งสำนักเฉียนคุน ยังไม่ทำตัวกลางเท่าเจ้าเลยนะ เอิ่ม นายท่าน ตอนที่ท่านว่าอยู่ในโลกเซียน ท่านทำตัวกลางกว่านางเยอะเลยนะขอรับ เป็นสภานักเรียนแล้วยังไง คิดว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าหรือไง นี่ได้ยินหรือเปล่า ความจริงแล้วตำแหน่งสภานักเรียนนั้นเป็นของหลินซินซิน แต่เขาสละสิทธิ์ เจียงเสียก็เลยได้มาเสียบแทน น่ารังเกียจจริงๆ แบบนี้ก็เท่ากับได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรเลยงั้นสิ อ่ะ ตอนนี้พวกเธอเยาะเย้ยฉันลืมไปแล้วเหรอ เมื่อก่อน ตอนที่ตามเลียแข้งเลียขาฉัน ไปแล้วเหรอ ไอ้พวกสมองกลวง ถ้าฉันได้เข้าสังคมไฮโซเมื่อไร พวกแกก็ทำได้แค่ อะไรเนี่ย งอมแหงนมองฉัน สักวันหนึ่งฉันจะเหยียบพวกแกให้จมดินไปเลย รุ่นพี่เสวียมาแล้ว รุ่นพี่เสวีย อ่ะ รุ่นพี่เสวีย ฮ่า แม้แต่เย่เหยียนมาก็ด้วยเหรอเนี่ย เจียงเสวียยังคิดว่าตัวเองจะพึ่งพาเย่เหยียนได้ น่าเสียดายที่โชคชะตากำหนดไว้แล้วว่านางต้องผิดหวัง รุ่นพี่เสวียมาช่วยฉันใช่ไหม อ๋อ ฉันถูกใส่ร้ายหลินซินซินกลั่นแกล้งฉัน หลงตัวเองอย่างหนักหน่วง หลินซินซินสูญหายสาบสูญไปซะ เป็นนานหลายปี ต่อให้เป็นลูกสาวแท้ๆของตระกูลเฉียนจริง แต่ความสัมพันธ์กับเย่เหยียนก็น่าจะสักแค่ไหนกันเชียว เย่เหยียนต้องมาช่วยฉันแน่ๆไม่ว่ายังไง ดาวมหาลัยก็ต้องคู่กับชายที่โดดเด่นที่สุดในมหาวิทยาลัยอยู่แล้ว เอ๊ะ ขวาง ทุจริตการสอบ คบ คิดกับพวกนักเลง ติดสินบนสมาชิกสภานักเรียน แอบอ้างความเป็นสภานักเรียนข่มขู่ ตบตีเพื่อนนักเรียน เจียงเสียสภานักเรียนโหวตเป็นเสียงเดียวกันว่าให้เธอปลดออกจากการเป็นสมาชิกสภานักเรียน นับจากวันนี้ไปเธอกับสภานักเรียนไม่เกี่ยวข้องอะไรกันอีก เจียงเสียเธอเป็นนักเรียนดีเด่นในสายตาของอาจารย์ทุกคนมาโดยตลอด ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ ไม่ ครูจะนำเรื่องที่เธอรังแกเพื่อนนักเรียนแจ้งให้อธิการบดีทราบ ต้องลงโทษคนที่ทำตัวเป็นนักเลงในมหาวิทยาลัยขั้นรุนแรง ส่วนจะลงโทษยังไง เธอต้องรับหนังสือแจ้งก็แล้วกัน พวกแกเป็นพวกเดียวกับหลินซินซิน ฉันไม่ยอม ฉันจะเอาเรื่องไปบอกสื่อว่าที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่กดขี่ข่มเหงนักเรียน คอยดูเถอะ เจียงเสียกล้าพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง เลวไหลที่สุด ฮ่า เห็นทีฉันคงต้องเสนออธิการบดีให้ลาหยุดกลับบ้านไปก่อน จะปล่อยให้เขาทำลายภาพลักษณ์แวดล้อมในมหาวิทยาลัยไม่ได้ อาจารย์ หลินซินซินเองเหรอ จะว่าไปแล้วเธอก็เป็นหนึ่งในนักเรียนที่ถูกเจียงเสียกลั่นแกล้ง เธอไม่เห็นด้วยต่อการลงโทษมหาวิทยาลัยก็ต่อมหาวิทยาลัยมีต่อเจียงเสียงั้นเหรอ ไม่ใช่ค่ะ หนูจะมาสมัครนักเรียนป.โท อ๋อ นี่มันเรื่องอะไรกันน่ะ ถูกรังแกแล้วยังคิดจะเรียนป.โท ฮ่า มิน่าเขาถึงเป็นนักเรียนหัวกะทิส่วนพวกเราเป็นแค่นักเรียนท้ายห้องอ่ะ เออ ใช่สิ ฉันจำได้ว่าหลินซินซินเพิ่งจะอยู่ปีหนึ่ง นักศึกษาปีหนึ่งจะสอบป.โทได้ยังไง นายท่าน ท่านรักษาภาพลักษณ์ดีอะเด็กนักเรียนได้จริงๆ ไม่คิดจะสนใจเจียงเสียหน่อยเหรอ เขาถูกท่านตบหน้าตั้งหลายครั้งแล้ว แต่ยังมุ่งมั่นที่จะทำเรื่องเลวๆ นับว่าฝีมือเหมือนกันเลยนะ ไม่จำเป็น ข้าแค่อยากทำภารกิจให้สำเร็จ อะเอาเธอ เจอนายท่านที่บ้างานแบบนี้ นางเอกของมิตินี้คงจะได้เป็นแค่ตัวประกอบอะนะ หลินซินซิน เธออยากจะเข้าป.โท ครูรู้ว่าวัยรุ่นอย่างพวกเธอมี ปฏิทานที่ยาวไกล แต่เรียนต่ออีก2 ปีเถอะการเรียนป.โทไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิดหรอกนะ ฮ่าสาธยายไม่หยุด ฮ่า สอบตอนปีหนึ่งผลสอบจะถือเป็นโมฆะ ร่างยาวหนูจะสอบ เอ๊ะหลินซินซินในเมื่อเธอยืนยันที่จะลองสอบดูก็ได้ ถ้าสอบไม่ผ่านอย่ามาหาว่าครูไม่เตือนนะ อ๋อเย่เหยียนนายมาหาที่รักของฉันอีกแล้วเหรอเออสวีเสียนหยางนายลืมไปแล้วเหรอว่าหลินซินซินเป็นคนตระกูลเสวียน ไอ้ฉันไม่สนที่รักของฉันจะเป็นคนตระกูลไหนแต่ ต่อไปเขาคือคนของฉัน วัยรุ่นสมัยนี้มีความคิดการอ่านที่เข้าใจยากจริงๆ ฮ่า เย่เหยียนฉันขอเตือนไว้ห้ามรังแกที่รักของฉันเด็ดขาดและอย่าเอาตระกูลเสวียมาข่มขู่เขา ถ้าเขาไม่มีความสุขฉันจะเอาเรื่องนายแน่ ฟังแล้วจักจี้ระวังถูกทิ้งก็แล้วกัน ฉันไม่ให้คนอื่นเรียกที่ฮะอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะคะ ฉันมีคนให้เรียกว่าที่รักแต่นายไม่มีอิจฉาละสิปัญญาอ่อน พอได้แล้วผลักออก ที่รักเขา เข้ามาทำไมอ่ะ พวกเรานัดกันแล้วว่าคืนนี้จะกลับบ้านเยี่ยน กลับบ้านที่รักต่อไปเธอจะไม่อยู่กับฉันอีกแล้วเหรอ เธอจะไปไหนไปทำไมอ่ะน้อยใจแล้วนะกลับมาแล้วยังจะรักฉันเหมือนเดิมไหม หมดคำจะบรรยาย ลูบหัว พอได้แล้วฉันแค่กลับไปที่นั่นเอง ที่รักงั้นเธอก็ต้องรีบกลับมานะ อ๋อลูกพี่ไม่ต้องห่วงพี่สะใภ้ไม่มีทางทิ้งลูกพี่อย่างแน่นอน ใช่ใช่ใช่แล้ว ที่รักไม่มีทางทิ้งฉันแน่นอนพวกนายคิดบ้าอะไรอยู่ คิดว่าฉันเป็น พวกที่พอมีความรักวันๆก็เอาแต่เพ้อเจ้อเรื่องความรักงั้นเหรอ ใช่ใช่ ไม่คิดเลยว่าที่รักจะรัก จะเรียนป.โทตั้งแต่ตอนนี้เก่งจริงๆเนี่ยเหรอที่เองบอกว่าไม่คลั่งรักอะเพื่อน <laughs> ไม่คลั่งรักเลย แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันก็ยิ่งจะดูไร้ค่ามากขึ้น สอบครั้งก่อนก็แค่ได้ 10 อันดับแรกของห้อง ฮ่า ไม่ขยันสักนิดเลย เกียรติบัตรรางวัลพัฒนา ขอแสดงความยินดีกับสวี่เสียนหยางที่การสอบครั้งนี้ติดอันดับ 7 จากอันดับสุดท้ายของห้อง เธอเป็นความภาคภูมิใจของครูเสมอ <laughs> เยี่ยมเลย ฉันต้องเก่งกว่านี้ จึงจะคู่ควรกับที่รัก ลูกพี่ซื่อจริงๆ หรือว่าพี่สะใภ้จะสอบเข้าป.โทได้ อาจารย์ก็บอกแล้วว่าผลการสอบตอนปีหนึ่งไม่มีผล อย่าไปรบกวนลูกพี่เลย ปล่อยให้เขามีความหวังที่สวยงามแบบนั้นต่อไปเถอะ เอ็งไม่คิดจะมีแฟนหน่อยนะเพื่อน <coughs> ยินดีต้อนรับ เขาไม่ได้พูดแต่เราพูดให้นะ โอเคไหม <laughs> นายท่านตระกูลเซี่ยจัดเต็มมากๆ ทำเอาข้าตื่นเต้นไปด้วยเลย เมื่อก่อนตอนอยู่สำนักเฉียนคุน มีคนรอคารวะข้าเต็มภูเขา ที่นี่มีแค่นี้ก็ถือว่าเฉยๆ นะ นายท่าน ตระกูลเสวี่ยต้องการยอมรับท่านเป็นลูก ไม่ใช่ให้เป็นลูกศิษย์ของท่านนะ สิงสิง ลูกกลับมาแล้ว